โอ๊ยทำไมผู้ชายมันเหมือนกันทั้งโลกเลยเนี่ย เอาวะ ต่อไปเนี้ย ฉันจะไม่มองผู้ชายคนไหนอีกละ
ฉันเห็นแกพูดอย่างนี้มาไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะ ฉันละเบื่อ
เฮ้ยแก คราวเนี้ยฉันเอาจริงๆ ถ้าฉันทำไม่ได้นะ ขอให้รถยางแตกเลยเอ้า วันนี้มันวันอะไรอ่ะ ให้ฉันเจอเรื่องดีๆมั้งไม่ได้หรือไง แล้วแกหาได้หรือยังร้านยางอ่ะ เร็วๆหน่อยสิ
ยังเลยวะแกเนี่ยฉันหากี่ร้านกี่ร้านก็ไม่เจอ เหนื่อยแล้วนะ
แล้วทำไมไม่ลองใช้บริการ TYPLive ดอท คอม ดูล่ะ เข้าผ่าน iPad ได้เลยนะ เพราะ TYPLive Map Search บริการค้นหาข้อมูลธุรกิจจะแสดงผลเป็นแผนที่ เพียงแค่ใส่คำค้นว่าต้องการค้นหาอะไรที่ไหน ระบบจะแสดงผลการค้นบนแผนที่ สามารถขอเส้นทางจากจุดที่คุณอยู่ไปถึงสถานที่ที่คุณต้องการได้อีกด้วยนะครับ
จริงด้วย พี่สุดหล่อคะ เปลี่ยนยางให้หน่อยได้ไหมคะ
และนอกจากนี้ให้คุณหาข้อมูลสถานที่จำเป็นในการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล สถานีตำรวจ ปั๊มน้ำมัน หรือแม้แต่ตู้ เอ ที เอ็ม ให้การเดินทางของคุณง่ายมากขึ้น นอกจากจะใช้บริการผ่านทางเว็บไซต์ ที วาย พี ไลฟ์ ดอท คอม แล้วนะครับ คุณยังสามารถได้ใช้บริการผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับ โดยดาวน์โหลด Yellow Pages Live Application ซึ่งมีไว้รองรับสมาร์ทโฟนทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
พี่คะ แล้วหนูจะหาที่อยู่บ้านพี่เจอไหมอะคะ
กลับบ้านเถอะแกเดี๋ยวก็ยางแตกอีกหรอก เพลีย
TYPLive ให้คุณเข้าถึงข้อมูลธุรกิจได้ในทุกช่องทาง